สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนักวิทย์ คิดเลขแล้วก็มาเฉลยข้อสอบจริงกพปี หกสาม อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ จากโจทย์นะคะจำนวนคี่สองจำนวนเรียงกันมีผลบวกเท่ากับ เก้าสิบหก จำนวนที่มีค่าน้อยมีค่าเท่าไหร่นะคะอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราลองนึกจำนวนคี่ซิว่ามีเลขอะไรบ้างอ่ะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ เราลองดูซิว่าตัวเลขสองตัวที่เขาบอกว่าเป็นจำนวนคี่สองจำนวนเรียงกัน มันก็ต้องเรียงแบบนี้แหละ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม ซึ่งจะไม่มี สอง สี่ หก แปด เพราะว่าพวกนั้นจะเป็นเลขคู่นะคะ ไม่ใช่เลขคี่ ดังนั้นพวกนี้เป็นเลขคี่ พอเรียงกันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามีผลบวกเท่ากับ เก้าสิบหก ดังนั้นเราก็ลองบวกกันนะคะว่าอะไรมันจะได้ลงท้ายด้วยเลข เก้าสิบหก ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปคิดว่าเป็น เก้าสิบหก เลยนะคะ เพราะว่าเลขน้อยขนาดนี้ยังไงมันก็บวกไม่ถึงหรอก เราดูตัวหลังนะคะ ตรงนี้มันเป็นเลขหก เราลองดูซิว่าเลขอะไรบวกบวกกันแล้วได้หกนะคะ อ่ะ ถ้าเป็น เดี๋ยวเราใช้ดินสอวงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเลอะนะคะ อ่า ถ้าเราใช้ หนึ่งกับสาม บวกกันได้เท่าไหร่อ่ะ ได้สี่เองไม่ถึงนะคะ ถ้าจะไปบวกข้ามไม่ได้นะคะ เอาสามบวกเจ็ดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราต้องบวกใกล้ๆกัน สามบวกหนึ่ง หรือไม่ก็สามบวกห้า อย่างนี้นะคะ อ่ะ สามบวกห้าได้แปด มันเกินน่ะ ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียวหรือสองตัวก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสองตัวเนี่ย เอาตัวที่เป็นหลักหน่วยเป็นเลขหกก็พอ แต่อันนี้มันมีตัวเดียวเป็นเลขแปด เป็นเลขสี่ ซึ่งไม่ใช่เลขหกก็ใช้ไม่ได้นะคะ ลองเอาเจ็ดบวกห้าสิ เจ็ด ได้สิบสอง มันเกินอ่ะ แล้วอีกจริงๆแล้วมันเกินไม่เป็นไร แต่ว่าหลักหน่วยของเลขสิบสองมันเป็นเลขสองนะคะ ไม่ใช่เลขหก ก็ใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะ ลองเอาเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้านะคะ ได้เท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า อันนี้ได้หลักหน่วยเป็นเลขสิบหกนะคะ ซึ่งตรงกันเลย อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็เอามาคิดเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องรีรอช้านะคะ ก็เอาเจ็ดกับเก้านะคะ มันจะต้องเป็นสองเลขนี้แน่ๆเลยค่ะ แน่นอน เขาบอกว่าจำนวนคี่สองจำนวนเรียงกันนะคะ เจ็ดแล้วก็ไปเก้าเนี่ย ก็สองจำนวนเรียงกันแล้วนะคะ มีผลบวกเท่ากับ เก้าสิบหก จำนวนที่มีค่าน้อยมีค่าเท่าไหร่อ่ะ เราลองถ้านำเจ็ดบวกเก้าอ่ะ มันจะเท่ากับสิบหกใช่ไหมคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็นำสิบหกมาลบเลยค่ะ ลบกับเก้าสิบหก อ่ะ สิบหกนะคะ ลบ เอาเก้าสิบหกลบสิบหกนะคะ จะเหลือเท่าไหร่ เหลือแปดสิบ อ่า ทุกคนสังเกตอะไรออกไหมคะ แปดสิบนี่คืออะไร มันสามารถที่จะหารสองได้นั่นเองนะคะ ซึ่งพอ แปดสิบ หารสองแล้วอ่ะ มันก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ กับ สี่สิบ นั่นเอง สี่สิบ กับ สี่สิบ บวกกันแล้วมันก็จะได้ แปดสิบ นะคะ แล้วตัวเลขสองตัวที่บวกกันแล้วได้หลัก สิบหก อ่ะ มันก็คือ เจ็ด กับ เก้า นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็นำมาบวกกันเลยค่ะ คู่ไข่คู่ของตัวนั้นเลยนะคะ อันนี้บวกกันแล้วเท่ากับ สี่สิบเจ็ด อันนี้บวกกันแล้วเท่ากับ สี่สิบเก้า นะคะ อ่า มันก็นี่แหละค่ะ คือคำตอบนะคะ ตัวเลขเขาบอกว่าจำนวนคี่สองจำนวนเรียงกันน่ะ เป็นจำนวนคี่ไหม สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบเก้า เป็นนะคะ แล้วมีผลบวกเท่ากับ เก้าสิบหก อ่ะ เอาสองตัวนี้บวกกันได้ เก้าสิบหก ไหม ได้ เก้าสิบหก นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าจำนวนที่มีค่าน้อยมีค่าเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบเก้า อันไหนน้อยกว่ากัน สี่สิบเจ็ด น้อยกว่านะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ด นั่นเอง จำนวนที่มีค่าน้อยมีค่าเท่าไหร่ก็คือ สี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ สำหรับเฉลยข้อนี้ จริงๆแล้วหลักการนี้เราไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยนะคะ เราใช้ความเข้าใจแต่ว่าอาจจะต้องคิดหลายตลบหน่อย แต่ว่าเมื่อรู้วิธีคิดแบบนี้แล้วไปเจอโจทย์แบบนี้อีกก็ลองเอาวิธีคิดนี้ไปใช้นะคะ รับรองว่าหาคำตอบได้แน่นอน เพราะวิธีการทำข้อสอบเราไม่ต้องแสดงวิธีทำให้เขาเห็นนะคะ เราแค่หาคำตอบ แล้วไปฝนคำตอบในกระดาษคำตอบโดยใช้ สอง บี ฝนเท่านั้น เพราะว่าเครื่องจะต้องตรวจจาก